แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมากินยำมะม่วงนะคะยำมะม่วงแซ่บๆค่ะ ง่ายๆ อร่อยๆนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ หากินกันได้เลยค่ะ มะม่วงเป็นมะม่วงค่ะก็คือเปรี้ยว <laughs> มะม่วงเปรี้ยว แต่ก็ไม่เปรี้ยวมากนะคะ เราก็เลือกหามะม่วงที่มันกำลังดีนะคะ เพื่อนๆ อร่อยอร่อยนะคะ ไปค่ะ เราไปชมการทำมะม่วงกันเลยนะคะ <laughs> วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเข้าสวนนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ มะม่วงมีอยู่ครึ่ง จริงๆมันต้องเป็นพุ่มใหญ่ๆใช่ไหม นี่มันโดนฟ้าผ่าเหลือครึ่งหนึ่ง เห็นลูกระโยงระยางแล้วแบบอดใจไม่ไหวนะคะ นี่นะคะ มองไกลๆลูกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ แต่ว่ามันแก่แล้วนะคะ พี่เขาไม่ยอมบอกนะคะ เพราะว่าเขากลัวขึ้นไปปีนมะม่วง <laughs> พอเราเห็นปุ๊บเราก็แบบอยู่ไม่ได้แล้ว เราต้องกิน เราชอบมะม่วงอันนี้มากเลยค่ะ นี่นะคะ สอยมาได้ประมาณนี้นะคะ ตอนขึ้นไม่ได้ถ่ายนะคะเพื่อนๆ <laughs> อายอาย <laughs> หัวฟูขึ้นต้นมะม่วงนะคะ นี่นะคะ ลูกก็ย้ายพอจะกินได้นะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ 2ถุงใหญ่ๆเลยค่ะ เป็นคุณยายมาเก็บมะม่วงนะคะ <laughs> ไปค่ะ เราก็จะมาดูมะม่วงกันนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ ลูกย้ายใหญ่ น่ากินมากๆเลย เขาเรียกมะม่วงอะไรไม่รู้ แก้วขมิ้นเนาะ น่าจะใช่ เห็นเขาพูดกันนะ เราก็ไม่แน่ใจ <laughs> น่าจะใช่นะ นี่ดูสิคะ เหลือง เหลืองหน่อยๆแล้วนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ เราไปล้างมะม่วงกันนะคะ ยางมันเยอะ เก็บมาได้ ล้างสัก2น้ำเนาะ <laughs> นี่นะคะ โอ้ย ลูกใหญ่ๆ อวบๆนะ มะม่วงอันเนี้ยเคยกินแล้วนะคะ กินประจำทุกปี เราจะไม่ปล่อยให้พลาดนะคะ แต่พี่เขาไม่ยอมบอก เพราะว่าเขาไม่อยากให้ไปเก็บนะคะ นี่นะคะ โดนตัวอะไรต่อยแบบแมลงต่อยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยลองปอกดูเนี่ยค่ะ เขาบอกว่ามันโดนตัวแมลงอะไรไม่รู้ มันต่อยนะ แล้วมันจะเสีย เนี่ยลองปอกดูสิคะ กลิ่นหอมแบบน่ากินมากๆเลยค่ะ เนื้อแบบสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ สุกคาต้นนี่นะคะอ้าว <laughs> โอ้ยน่ากินค่ะ หวานเลยค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสับมะม่วงกันนะคะ เพื่อนๆ ปอกกันปอกกัน ปอกมะม่วงนะคะ เสร็จแล้วก็สับมะม่วงค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะ สับมะม่วงกันค่ะ สำหรับบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ก็จะมีลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา 14.30 น.นะคะ เพื่อนๆแวะเวียนมาชมมากินกันได้เลยนะคะ มีแต่เมนูอร่อยๆแซ่บๆนะคะ มาค่ะ ยำเราก็จะใช้พริกป่นนะคะ <laughs> 1 ช้อน ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะอันนี้ได้นะคะ แล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อนๆ ดูตามปริมาณของมะม่วงที่เรายำนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะจัดไป แล้วก็เพิ่มด้วยผงนัวนะคะ นี่นะคะ <laughs> เพิ่มความอร่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็โคเรโคเรคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะโอ้ยน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับมะม่วงเนี่ยนะคะ ก็กินดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ บำรุงสายตานะคะ ถ้าใครกลัวว่าสายตาจะไม่ดีนะคะ กินมะม่วงเยอะๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักนะคะ ใครที่ว่าอ้วนนะคะ อยากลดน้ำหนักนะคะ กินมะม่วงเลยค่ะ ส่วน ในเรื่องของหัวใจนะคะ ก็ช่วยบำรุงหัวใจ ให้ชุ่มชื้นนะคะ นี่นะคะ <laughs> มันจะมีสารเปรี้ยวๆนะคะ กินแล้วแบบว่า เปรี้ยวจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ประโยชน์มากมายนะคะ เพื่อนๆลองหากินกันได้เลยนะคะ มาค่ะ เราไปกินมะม่วงกันค่ะ มากินยำมะม่วง ยำแบบเร่งด่วนค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรนะคะ มีพริก น้ำตาล เกลือ ความนัว เพิ่มความนัว <laughs> อร่อย อดใจไม่ได้ ไปปีนเก็บมะม่วงมา <laughs> ตอนขึ้นไม่กล้าถ่าย ไม่มีคนถ่ายให้ <laughs> ต่อต่อต่อ หัวจะฟูไปไหนเนี่ย <laughs> หน้าสดไปหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ใช้มือดีกว่า อร่อย มะม่วงเขาเรียกมะม่วงอะไรนะ แก้วขมิ้นมั้ง ชอบมากๆเลย พี่เขาไม่ยอมเก็บเขาจะปล่อยให้นกกิน <laughs> พอเราไปเห็นเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วต้องเอา ลูกใหญ่ ลูกเล็กก็ ลูกเล็กมันก็แก่แล้ว แก่มากเลย นกมันกินจน จะหมดต้นแล้วเนี่ย อร่อย โอ้ย <laughs> ลวง อร่อย อร่อย มาค่ะ มาค่ะ จบจบ หัวฟูเลย อยู่บ้านนะคะ <laughs> สวยแบบบ้านๆ <laughs> อร่อยมาก มันไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่แข็ง ไม่แข็งมาก ลูกย้อยใหญ่ ลูกเล็กก็มีลูกเล็กแต่ว่ามันแก่แล้ว เรื่องของเรื่องคือจะไปเก็บ ใบมะกรูด ในสวน พอไปเก็บใบมะกรูดเสร็จหันไปเจอมะม่วง โอ้ยแฝนระยงระยาง <laughs> ระยะเลยให้เราแบบ อดใจไม่ไหว ต้องมาเอากระไดไปปีนต้นมะม่วง <laughs> ตอนปีนไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูนะ ไม่มีคนถ่าย นี่ขนาดเอาลูกเล็กนะ เยอะมาก นี่อีกกระมัง <laughs> ลูกเล็กนะ ลูกเล็กมาก ไซส์ต่างกันไหม ลูกเล็กนี่ก็แก่แล้วนะ โอ้ย <laughs> น้ำมูกไหล มันเผ็ด เดี๋ยวนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้ฮะ จะยำแบบมีหอมมีอะไรก็ไม่ทันเนาะหัวหอมหมด <laughs> ยำแบบนี้เนี่ยอร่อย เค็มๆหวานๆไม่เผ็ด อร่อยอร่อย กินคนเดียวไม่มีคนกินด้วย เขาบอกมันเปรี้ยวแต่มันก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ จะกินสุกก็ยิ่งอร่อยเดี๋ยวจะปล่อย เก็บไว้ให้มันสุกๆนะ ชอบกินมะม่วง มะม่วงบางยี่ห้อก็ไม่ชอบนะมันบางสายพันธุ์น่ะมันจะแข็ง แล้วก็บางยี่ห้อมันก็จะเปรี้ยว บางอันก็มันเกินไปเราไม่ชอบ <laughs> เป็นคนชอบแบบเปรี้ยวๆ <laughs> เปรี้ยวนิดๆอมเปรี้ยวนะ มะม่วงอะไรนะ เขียวเสวยอ่ะมันเกินไม่อร่อยไม่ชอบ <laughs> กินมายั่วน้ำยายเพื่อนๆ <laughs> แมงวัน โอ้ที่จริงก็มีน้ำปลาร้าเนาะน่าจะใส่น้ำปลาร้า <laughs> โอ้ยหัวฟู <laughs> หมดแล้ว หนึ่งลูก
รอเลยนะลูก แต่
อร่อยอร่อย ไปค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกินต่อ บ๊ายบายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆก็ทำเมนูมะม่วงยำแบบง่ายๆแซ่บๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจ FC และก็ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมพรีเมียร์นะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมาชมคลิปและให้กำลังใจบ้าน Kaeเก๋ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็จะขอลงแค่นี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ.